สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 488 นะคะ คุณท่านกำลังรับชม EP ที่ 488 กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด 32 รายการค่ะ หากวันนี้นะคะท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 1 วันนี้ค่ะคุณท่านขอเปิดด้วยนะคะ เป็นแหวนหลวงพ่อเดิมของท่านวัดหนองโพนะคะหรือจะเป็นรายการที่ 15 นะคะท่านเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ วัดเขาบันไดอิฐนะคะ หรือเป็นหมายเลข 21 ของท่านเป็นพระลีลานะคะ เปิดบูชาคู่ให้กับคุณท่านเลยนะคะ หมายเลข 30นะท่านเป็นรูปหล่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ เปิดคู่ให้กับคุณท่านเลยค่ะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 089-192-7153 089-192-7153 ค่ะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ หากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่าน ฝากคุณท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ วันนี้นะท่านเปิดราคาแบ่งปันเบาๆให้กับคุณท่านเลยนะคะ ให้ทันกันนะท่านอาทิตย์หน้านะคะ หนูจะหยุดไลฟ์นะคะ10 กว่าวันเลยนะคะ วันนี้ให้ทันเลยนะท่านส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1ค่ะ วันนี้นะคะท่านหมายเลข1ขอเปิดด้วยนะคะ เป็นแหวนหลวงพ่อเดิมค่ะท่านวัดหนองโพนะคะ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ แหวนวงนี้นะคะ ตัวเรือนนะคะท่านเป็นแหวนเป็นเนื้อทองเหลืองนะคะท่าน นี่ค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นโค้ชสีของหลวงพ่อเดิมของท่าน เป็นแหวนนะคะ หัวแหวนค่ะคุณท่านจะเป็นเนื้อลงยานะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ได้พร้อมกล่องค่ะ วันนี้พิเศษให้กับท่านที่ศรัทธาเลยนะคะ ขอแบ่งปันที่500 บาทค่ะ 500 บาทเท่านั้นของท่านหัวแหวนนะคะ เปิดได้ของท่าน ด้านในเปิดมานะคะท่านก็จะเป็นคนเขี้ยวนะท่านเป็นโคจสีของหลวงพ่อเดิมนะคะ มีคราบทององค์ลงรักปิดทองนะท่าน รายการนี้แบ่งปันที่500 บาทเท่านั้นค่ะ ขออนุญาตนำออกมาให้กับคนท่านได้ชมกันชัดๆนะคะ นี่ค่ะ หัวแหวนน้องท่าน ด้านในแหวนนะคะท่านก็จะอักขระไว้ว่าหลวงพ่อเดิมนะคะ เล่นแร่แปรธาตุนะคะท่าน ขออนุญาตสวมให้กับคุณท่านได้ชมกันนะคะ สวยมากๆเลยนะท่าน ตรงหัวแหวนสามารถเปิดได้นะคะเป็นโคจสีของหลวงพ่อเดิมค่ะ องค์ลงรักปิดทองนะคะ หมายเลข1วันนี้ค่ะแบ่งปันที่500 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่2ค่ะ หมายเลข2วันนี้นะคะเป็นพระกิ่งของหลวงปู่ทิมอิสริโกค่ะท่าน ใต้ฐานนะคะฝังนาคปกไว้นะท่าน1องค์นะคะพร้อมกล่องของท่านหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะยัน5ค่ะขอแบ่งปันที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะพระกิ่งหลวงปู่ทิมรายการนี้นะคะปิดให้ทันจองให้ทันนะท่าน ไม่อยากให้คุณท่านพลาดองค์ที่ชอบนะคะอาทิตย์หน้าหนูหยุดไลฟ์หลายวันเลยนะคะ วันนี้นะคุณท่านส่งให้ฟรีครบทุกบ้านค่ะ ใต้ฐานของท่านฝังนาคปกนะคะนาคปกหลวงปู่ทิม1องค์ด้วยกันค่ะ400 บาทเท่านั้นของท่านหาองค์สวยๆแบบนี้กันที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่3ค่ะ หมายเลข3วันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกทมท่านเหรียญเป็นเนื้อเปียกทองนะคะคุณท่านได้พร้อมกล่องค่ะ ขอแบ่งปันให้กับคุณท่านเลยนะคะ400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะพระครูวิริยกิติหรือเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะท่าน เนื้อเปียกทองนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน เป็นเหรียญปี11นะคะด้านหลังเป็นหลังยันตรีค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่4ค่ะ หมายเลข4วันนี้ค่ะเป็นเหรียญพระพรหมปัญโยนะคะหรือหลวงปู่ดูวัดสแกค่ะท่าน เป็นปี31นะคะ เหรียญกลมเนื้อเปียกทองเช่นกันค่ะท่านตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ พร้อมหูห่วงค่ะท่านขอแบ่งปันเลยนะคะ400 บาทค่ะ400 บาทนะคะด้านหลังของท่านก็จะเป็นยันอักขระท่านชัดนะคะ วันนี้เอาให้ทันกันนะคะท่าน ท่านใดโทรเข้ามาสอบถามนะคะให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนหรือทักไลน์มาก่อนนะคะรายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่5ค่ะ หมายเลข5วันนี้นะคะเป็นพระกรุนะท่านพระ ลีลานะคะ องค์นี้เป็นเนื้อชินค่ะท่าน อยู่ในเลี่ยมกรอบเลยนะคะได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมค่ะขอแบ่งปันที่400 บาทค่ะท่าน400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่6ค่ะ หมายเลข6วันนี้ค่ะท่านเป็นพระขุนแผนนะคะ เป็นพระเนื้อดินเผายอดนิยมของท่านได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมกรอบให้เลยนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ของท่าน เนื้อดินไม่มีแตกนะคะ เป็นพระขุนแผนค่ะ ขุนแผนบ้านกลางนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดของท่าน ขอแบ่งปันเลยนะคะ400 บาทค่ะ400 บาทพร้อมส่งของท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่7ค่ะ หมายเลข7วันนี้นะคะ เป็นพระมงคลเทพมุนีนะคะเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะท่าน มาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินเก่าเลยนะคะ หน้าเหรียญท่านสวยนะคะท่านหน้าเหรียญท่านเต็มนะคะ ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ องค์นี้พร้อมเลี่ยมค่ะ แบ่งปันที่400 บาทค่ะ400 บาทพร้อมส่งนะคะ วัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะท่านเหรียญพ่อสดหากันยากค่ะ ท่านใดที่ต้องการเก็บนะท่านไม่ควรพลาดค่ะ ได้รับเหรียญพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่8ค่ะ หมายเลข8วันนี้ของท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ เหรียญปี23ของท่านองค์นี้นะคะ มาพร้อมกรอบเลี่ยมเงินเก่าเช่นกันค่ะ ได้รับเหรียญพร้อมเลี่ยมเลยนะท่านไม่ต้องนำไปเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้าท่านเต็มนะท่านดูลายเส้นนะคะ ดวงตาจมูกท่านนะคะ แบ่งปันเลยนะคะ400 บาทค่ะ400 บาทพร้อมส่งนะท่าน สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะ เป็นรุ่นพิเศษค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่9ค่ะ หมายเลข9วันนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะท่านองค์นี้นะคะ เนื้อทองแดงรมดำของท่าน มาพร้อมเลี่ยมกรอบสีทองเลยนะคะ องค์นี้พร้อมเลี่ยมเลยนะท่านเจ้าของเดิมนะคะเขานำมาปล่อยนะคะ หากท่านใดศรัทธานะคะ ขอแบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรุ่นถวายซื้อที่ดินนะคะท่าน รวยเงินกุฏิร้านนะท่านด้านหลังนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่10ค่ะ หมายเลข10วันนี้นะท่านเป็นเหรียญนะคะ เหรียญจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะท่านเหรียญราชการที่5นะคะ เนื้อเปียกทองของท่านท่านใดสะสมเหรียญนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ มาพร้อมกรอบเลี่ยมกันน้ำเลยนะคะ วันนี้ขอแบ่งปันเลยนะคะ400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นนะคะลาภผลพูนทวีของท่าน ครูบาเจ้าเกษมเขมโกสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะ เหรียญนี้นะคะท่าน 400 บาทเท่านั้นค่ะไม่ควรพลาดค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 11 ค่ะ หมายเลข 11 วันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะท่าน เหรียญท่านเก่าเดิมนะคะตามสภาพเลยนะท่านพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ ท่านใดสนใจนะคะแบ่งปันที่400 บาทค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันสีน้องท่านเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพร้อมเลี่ยมเลยน้องท่าน400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่12ค่ะหมายเลข12รายการนี้นะคะเป็นเหรียญ เป็น พระปิดตานะคะท่านของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้นะคะท่านเป็นจัมโบ้รุ่นที่2นะคะ เนื้อท่านเก่าเดิมค่ะท่านอยู่ในเลี่ยมกรอบด้วยนะคะกรอบลงยาค่ะท่านใดศรัทธานะคะแบ่งปันที่400 บาทค่ะ400 บาทน้องท่านด้านหลังเป็นหลังยันดวงนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่13ค่ะหมายเลข13รายการนี้เป็นพระปิดตานะคะท่าน องค์นี้หนูไม่ทราบที่แน่ชัดนะคะเป็นแกะสลักด้วยไม้นะคะท่าน เป็นไม้นะคะองค์ลงรักปิดทองด้วยค่ะท่านท่านใดสนใจนะคะพร้อมเลี่ยมค่ะแบ่งปันที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะท่านด้านหลังก็จะมีผ้ายันสายสิญจน์นะคะ ปิดตาน้องท่านแกะสลักด้วยไม้นะคะองค์ลงรักปิดทองค่ะ400 บาทค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่14ค่ะ หมายเลข14รายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันน้องท่านหลังแบบนะคะ สวยมากๆเลยนะท่านรายการนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะปิดตาพ่อแก้วแบ่งปันที่400 บาทค่ะ400 บาทพร้อมส่งค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่15ค่ะ หมายเลข15วันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพระครูยานวิราชหรือหลวงพ่อแดงนะคะปี03อายุท่าน82ปีค่ะท่าน เป็นเหรียญเลี่ยมจับขอบนะคะเปิดโชว์องค์เนื้อพระแล้วท่านท่านใดสนใจพ่อแดงรายการนี้แบ่งปันที่400 บาทค่ะ400 บาทพร้อมส่งนะคะท่าน ให้ทันกันนะคะก่อนหนูจะหยุดไลฟ์หลายวันเลยนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่26ค่ะ หมายเลข26รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ของท่านเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ มาพร้อมเลี่ยมจับขอบเลยนะท่านเปิดแบ่งปันที่400 บาทค่ะ400 บาทนะคะด้านหลังเหรียญเป็นพระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิมค่ะท่าน400 บาทเท่านั้นนะคะวันนี้จองกันให้ทันนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่17ค่ะ หมายเลข17วันนี้นะคะเป็นหลวงปู่แพ้วปะวโรค่ะท่านเนื้อทองแดงนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นใบขี้เหล็กนะคะหลายท่านเก็บกันแล้วนะคะท่าน หน้าเหรียญท่านสวยคมชัดนะคะดวงตาจมูกนะคะท่าน เนื้อทองแดงด้วยนะคะ ต่อโค้ดด้วยนะท่านแบ่งปันที่400 บาทค่ะ วัดกำแพงแสนนะคุณท่าน400 บาทเท่านั้นนะคะปลอดภัยนะคะเหรียญอักขระไว้นะคุณท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่18ค่ะ หมายเลข18รายการนี้นะคะเป็นเหรียญระฆังของหลวงพ่อเกษมเขมโกเนื้อทองแดงค่ะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบสแตนเลสเลยนะคะ เนื้อทองแดงนะท่านเหรียญท่านสวยนะคะ ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนค่ะหน้าท่านเต็มค่ะแบ่งปันเลยนะคะ400 บาทค่ะ สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะเหรียญสิริมงคลค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่19ค่ะ หมายเลข19วันนี้นะคะเป็นเหรียญ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะท่านเนื้ออัลปาก้านะคะปี21ค่ะรุ่นนี้เป็นรุ่นเสือเพ่นนะคะ หลวงพ่อสุดมาพร้อมเลี่ยมของท่านเหรียญท่านสวยนะคะท่านใดศรัทธาแบ่งปันที่400 บาทค่ะ400 บาทของท่านวันนี้จองให้ทานปิดให้ทานกันนะคะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะแม่ค้าใจดีคุยง่ายสนใจหลายองค์หลายรายการอย่างไรนะคะมีราคาพิเศษแบ่งปันให้แน่นอนค่ะท่านจะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่20ค่ะ หมายเลข20วันนี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะท่าน องค์นี้เป็นพระสมเด็จของหลวงพ่อแดงนะคะ ได้รับพระสมเด็จพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะท่านใดได้ไปนะคะบูชาได้สวยๆค่ะท่าน นี่ค่ะพร้อมกรอบเลี่ยมเลยนะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่400 บาทค่ะท่าน400 บาทนะคะกรอบลงยาค่ะท่านกรอบแข็งแรงเลยนะคะสมเด็จของหลวงพ่อแดง400 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่21ค่ะท่าน หมายเลข21วันนี้นะคะเป็นพระกรุลีลานะท่าน รายการนี้หนูขอเปิดบูชาให้กับคุณท่านคู่เลยนะคะคุณท่านจะได้รับคู่2องค์ด้วยกันนะคะเป็นพระกุลีลาค่ะท่านเนื้อดินยอดนิยมนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% นะคุณท่านไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะ ท่านใดที่ต้องการเก็บศึกษานะคุณท่านไม่ควรพลาดเลยนะคะ เป็นองค์เปลือยนะคุณท่านด้านหลังค่ะ เป็นเนื้อดินยอดนิยมนะคะท่านใดสนใจพระลีลาคู่นี้นะคะวันนี้คู่นี้ขอเปิดแบ่งปันนะคะท่าน ที่500บาทเท่านั้นค่ะ500บาทเท่านั้นนะคะคุณท่านได้รับ2องค์ด้วยกันนะคะ พระนางลีลาค่ะท่าน สวยมากๆค่ะปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่22ค่ะ หมายเลข22รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือของท่านเนื้ออัลปาก้าค่ะ ขอแบ่งปันที่400บาทค่ะ400บาทเท่านั้นเลยนะท่านรายการนี้นะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่23ค่ะ หมายเลข23รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดค่ะท่าน หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะเป็นพิมพ์เตารีดค่ะท่าน ท่านใดสนใจองค์นี้นะคะแบ่งปันที่400บาทค่ะ400บาทเท่านั้นเลยนะคะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่24ค่ะ หมายเลข24วันนี้ค่ะท่านเป็นพระผงของขวัญนะคะหลวงพ่อสดนะคะ ขอแบ่งปันที่400บาทค่ะ400บาทนะท่าน อยู่ในเลี่ยมนะคะพร้อมเลี่ยมค่ะ เป็นพระผงนะคะเนื้อท่านสวยมากๆค่ะท่านองค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% นะคะ400บาทเท่านั้นค่ะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่25ค่ะ หมายเลข25รายการนี้นะคะเป็นเหรียญนะท่าน หลวงพ่อเกษมนะคะงานยกช่อฟ้าศาลาการเปลือยนะคะปี17ค่ะท่านได้พร้อมกล่องเลยนะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ ท่านใดที่ต้องการเก็บนะคะขอแบ่งปันที่400บาทค่ะ400บาทเท่านั้นนะคะหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ400บาทค่ะ วันนี้แบ่งปันให้กับคุณท่านที่อยู่รับชมช่องปัญญากันมานะคะ ปี17นะท่านเหรียญท่านสวยนะคะมาพร้อมกล่องเดิมค่ะ ได้แบ่งปันมานะคะพระบ้านพระเก่าเก็บของท่าน400บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่26ค่ะ หมายเลข26รายการนี้เป็นรุ่นมหาลาภนะท่านหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะท่านเหรียญระฆังนะคะปี36ค่ะท่าน เหรียญระฆังสารพัดนึกรุ่นมหาลาภค่ะเนื้อทองแดงรมดำนะคะขอแบ่งปันที่400บาทค่ะ400บาทเท่านั้นค่ะท่านหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ หน้าเหรียญนะคะท่าน เก่าตามสภาพเลยนะคะดวงตานะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะ รุ่นมหาราบนะคะ หากวันนี้นะคะท่านใดสนใจรับคู่นะคะ หมายเลข 25 26 นะคะ รับหลวงพ่อเกษมคู่นะคะ มีราคาพิเศษแบ่งปันให้ค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 27 ของท่าน หมายเลข 27 วันนี้นะคะ องค์นี้หนูไม่ทราบที่แน่ชัดนะท่านไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วหรือเปล่าค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ องค์นี้นะคะ แบ่งปันให้กับคุณท่านคู่เลยนะคะ คุณท่านจะได้รับทั้งหมด 2 องค์ด้วยกันค่ะคุณท่านเป็นพระกุนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะท่าน นี่ค่ะ ด้านหลังค่ะ คู่นี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ วันนี้พิเศษให้เลยนะคะ คู่นี้นะคะคุณท่านได้รับ2องค์นะคะ แบ่งปันที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่28ค่ะ หมายเลข28รายการนี้ของท่านเป็นเหรียญกลมนะคะ เหรียญจุฬาลงกรณ์ของท่าน เหรียญราชการที่5นะคะ ท่านใดสะสมเหรียญไม่ควรพลาดของท่าน เหรียญนี้นะคะคราบสนิมขึ้นเลยนะคะท่าน นี่ค่ะ ท่านใดที่ต้องการเก็บนะคะ เหรียญเก่าเดิมนะคะ วันนี้นะคะ พิเศษให้เลยนะคะ300 บาทค่ะ300 บาทนะคะท่าน ด้านหลังนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่29ค่ะ หมายเลข29รายการนี้ของท่านเป็นพระกุนะคะ เป็นพระปรางนอนของท่าน นี่ค่ะ คราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะ แบ่งปันเลยนะคะ300 บาทค่ะ300 บาทเท่านั้นค่ะท่าน เป็นพระปรางนอนนะคะ ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงย่อมได้ของดีไปครอบครองค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่30ค่ะ หมายเลข30วันนี้นะคะท่านเปิดบูชาให้กับคุณท่านคู่เลยนะคะ เป็นรูปหล่อนะคะท่านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ คู่นี้ท่านใดสนใจวันนี้พิเศษให้เลยนะคะ300 บาทค่ะ300 บาทเท่านั้นค่ะท่าน เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ แบ่งปันให้กับคุณท่านคู่เลยนะคะท่าน ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้เลยนะท่าน นี่ค่ะ แบ่งปันคู่เลยนะคะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ300 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่31ค่ะ หมายเลข31วันนี้นะคะเป็นเหรียญฉลุนะคะท่าน เหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะของ รัชกาลที่5นะท่านสยามนะคะเป็นเหรียญลายฉลุค่ะ ท่านใดสะสมเหรียญเก็บเหรียญนะท่านไม่ควรพลาดเลยนะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่300 บาทค่ะ300 บาทพร้อมส่งของท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่32ค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะขอปิดท้ายด้วยพระสมเด็จไกเซอร์นะคะองค์นี้ค่ะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะแบ่งปันที่300 บาทค่ะ300 บาทพร้อมส่งนะท่านสมเด็จไกเซอร์นะคะ อยู่ในเลี่ยมเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะหากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วคุณท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขค่ะแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 089-192-7153 089-192-7153 ค่ะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะเดินทางมาเป็น400กว่า EP แล้วนะคะท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะฝากคุณท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ